ครับหลังจากที่เราติดตั้งโครงคร่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็เป็นการติดตั้งวงกบ ตัววงกบเนี่ยเราก็ วัดไว้แต่แรกนะครับแล้วก็นำมาใส่ในช่องที่เราเว้นเอาไว้ ช่างเนี่ยจะติดตั้งวงกบเข้าไปในช่องนี้จากนั้นเนี่ยก็มีการจับระดับน้ำนะครับทั้งแนวตรงแล้วก็แนวขวางจากนั้นก็ตีไม้ยึดเอาไว้ที่พื้นก่อนนะครับ กรณีที่ เพื่อความแข็งแรงนะครับก็จะมีการ เจาะพื้นลงไปประมาณสัก 1-2 เซนได้นะครับเพื่อฝังขาวงกบ ให้แข็งแรงมากขึ้น นะครับ แต่ยังไม่จำเป็นต้องติดตั้งประตูบานประตูนะครับเพราะว่า เพื่อความสะดวก ในการ ขนวัสดุเข้าออกนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้เท่าที่เห็นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น วงกบของประตูอีกบานหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ กรณีที่มีช่องหน้าต่างเนี่ยแล้วก็เรายังไม่มีตัววงกบหน้าต่างหรือบานหน้าต่างหรือว่าเราต้องการให้ช่างกระจก มาติดตั้งหน้าต่างในภายหลังเนี่ยช่องนี้ก็จะต้องเว้นเอาไว้ก่อนนะครับ อยากจะย้ำนิดนึงว่า ทุกขั้นตอนนะครับต้องมีการจับระดับน้ำนะครับ ทุกขั้นตอนแม้แต่ตอนตั้งวงกบนะครับแล้วก็ เราก็หลังจากนั้นเนี่ยทางช่างเนี่ยก็ จะยิงแผ่นเข้าไป ปกติเนี่ยห้องแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีการใช้ไฟฟ้านะครับมีการติดตั้งหลอดไฟ ปลั๊กสวิตช์อะไรแล้วก็มีการเดินสายไฟต่างๆ ทีนี้เนี่ย หลังจากที่ติดตั้งวงกบเสร็จแล้วเนี่ยทางช่างผนังก็จะติดตั้งแผ่น ผนังเนี่ยด้านในก่อนเพื่อที่ว่า ติดตั้งเพียงด้านเดียวนะครับเพื่อให้ เว้นที่พื้นที่เอาไว้ให้ทางช่างไฟฟ้าเนี่ยเข้ามากำหนดจุดต่างๆแล้วก็เดินสายไฟ นะครับ อันนี้นะครับ ปกติเนี่ย ถ้ามีการเดินสายไฟนี้ ลอดระหว่างผนังเนี่ยก็ต้องมีการเจาะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะว่ากันต่อไปซึ่งการเจาะเนี่ย แล้วก็มีการร้อยท่อเพื่อที่จะไม่ให้ตัว ผนังเนี่ยซึ่งมีความคมมากบาดสายไฟแล้วก็อาจจะเกิดการไฟรั่วได้นะครับ การยิงแผ่นผนังเนี่ยก็ปกติช่างก็จะเว้นเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับมีการเว้นระยะ 60-60 เพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นบางที่เนี่ยอาจจะไม่เสมอกันถ้าติดตั้งแผ่นผนังปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ บางทีอาจจะต้องยึด โครงเขาทางด้านบนเป็นหลักแล้วก็ข้างล่างเนี่ย ก็อาจจะมีช่องว่างบ้างนะครับซึ่งช่างก็จะใช้ปูนกาวหรือไม่ก็ ใช้ซิลิโคนมาซีลปิดช่องต่างๆในภายหลัง นี่นะครับ แผ่นพื้นแต่ละแผ่นแผ่นผนังแต่ละแผ่นนะครับก็จะมีด้านหน้าด้านหลังปกติเนี่ยจะติดด้านเรียบเข้าทางในนะครับแล้วก็ซ่อนด้านที่ขรุขระเอาไว้ ภายในผนัง นี่ครับ อันนี้ก็ ลักษณะนี้เนี่ย ก็พร้อมแล้วสำหรับที่จะให้ทางช่างไฟเข้ามาทำไฟได้ก่อนนะครับเพื่อ เดินสายแล้วก็ซ่อนเก็บสายไฟเอาไว้ หลังจากนั้นเนี่ยทาง ช่างผนังนะครับก็จะมาตีปิดไปอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ผลงานที่เราเห็นเนี่ยเป็นผลงานของช่างตี๋นะครับ อันนี้ครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะอันนี้ครับ ช่างตี๋เนี่ยเบอร์ 080 528 8527 นะครับ 093 120 7985 ช่างตี๋และทีมงาน ก็ช่างตี๋มีการติดตั้งงาน กล้องวงจรปิดงานไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็งานสีเข้าใจว่างานปูนอะไรก็ทำได้หมดนะครับ ช่างตี๋ก็เป็นช่างที่คุยง่ายได้ใจนะครับนี่ครับ ผลงานที่เราเห็นก็ถือว่าแข็งแรงได้มาตรฐานดีนะครับราคาก็สมเหตุสมผล นะครับ ก็ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยชมกันในคลิปต่อไปนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ